เคสที่มาทำกับหมอเนี่ยมักจะผ่านการดึงหน้าด้วยรูปแบบอื่นมาแล้ว โดยเฉพาะรุ่นคุณแม่คือรุ่น ห้าสิบ หรือรุ่นใกล้ ห้าสิบอ่ะมักจะผ่านการร้อยไหมถ้ามาเจอหมอร้อยคนจะมีแค่คนเดียวที่รู้สึกว่าเขาโอเคกับการร้อยไหม ถ้าถามลงไปลึกๆแล้วคนที่ชอบร้อยไหมจริงๆเขาไม่ได้ชอบเพราะว่าหน้ามันยกเขาชอบในแง่ที่รู้สึกผิวมันกระชับที่เหลือก็จะรู้สึกว่าร้อยแล้วไม่เห็นมันเป็นอย่างที่ต้องการเพราะว่าเวลาเราถูกโฆษณาการร้อยไหมเราก็จะเห็นภาพที่ว่ามันดึงเลยเขาจะมาขายเราในแง่ที่ดึงร่องแก้มเราใช่ไหมหน้าที่ร้อยไหมก็จะเป็นเทียบกับอีกด้านหนึ่งก็จะตึงแบบนี้เลยเวลาเราร้อยไหมเราคาดหวังว่ามันจะดึงแต่ทำไมเวลาเราฉีดฟิลเลอร์เรารู้สึกว่าเราต้องไปถมร่องมันงงไหม <laughs> ฉะนั้นเวลาหมออธิบายการดึงหน้าด้วยฟิลเลอร์น่ะมันก็ดึงในทิศทางเดียวกับการร้อยไหมนั่นแหละหมอถึงย้ำเสมอว่าเวลาฉีดฟิลเลอร์ทำไมเราจะต้องเอาฟิลเลอร์ไปถมร่องก่อนแต่คนที่ร้อยไหมแล้วไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้ผลหลักเลยนะเราเข้าใจผิดตั้งแต่แรกสมมตินี้มันเป็นไหมเวลาไหมมันเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปแค่นี้เองนะมันเข้าไปที่ชั้น dermis เพราะว่าเราจะเกี่ยวมันขึ้นไปเพราะว่าตรงนี้เป็นกระดูกถ้าเราเป็นคนที่มีกระดูกปัญหากระดูกยุบแล้วไหมมันเข้าไปแค่นี้เองแล้วกระดูกที่มันทรุดอยู่อ่ะไหมมันไม่ไปทำงานนะ <laughs> มันแค่เกี่ยวผิวหนังเราขึ้นมาเฉยๆแต่คนที่มีปัญหาที่กระดูกทรุดอยู่ข้างล่างไหมมันไม่ได้แก้ปัญหาอยู่แล้วฉะนั้นถ้าเราเป็นคนมีปัญหาร่องแก้มปัญหาใต้ตาแล้วมีคนมาขายร้อยไหมให้เราเราก็ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยฉันเป็นฉันว่าฉันเป็นคนมีกระดูกยุบนะฉันสี่สิบแล้วกดไปเนี่ยถ้าตรงนี้บุ๋มมาคุณเป็นคนมีปัญหาที่กระดูกถามว่าร้อยไปแล้วดึงเลยไหมดึงเลยมันจะมันจะยกทันทีตอนที่หมอไปเรียนเนี่ยในเคสส่วนใหญ่อาจารย์เขาก็ไม่ได้ใช้ไหมอย่างเดียวในการปรับรูปหน้าหรือดึงหน้าส่วนใหญ่ก็เนี่ยก็จะฉีดไขมันด้วยจะบางคนต้องมีฟิลเลอร์ด้วยซ้ำฉะนั้นตอนนี้ถ้าฟังคลิปนี้จบแล้วต้องเข้าใจว่าฟิลเลอร์กับไหมเนี่ยมันลงไปคนละชั้นประเด็นสำคัญคือคุณมีปัญหาที่ชั้นไหน คุณต้องใช้สิ่งให้ถูกต้องไม่ใช่แบบเป็นปัญหาที่กระดูกยุบแล้วไปคาดหวังว่าไหมจะต้องยกหน้าเราได้ฉะนั้นหมอไม่แปลกใจเลยว่าที่เดินเข้ามาปรึกษาหมอเรื่องร่องแก้มแล้วแบบจะต้องมีประวัติว่าร้อยไหมแล้วมันมันไม่เห็นเป็นอย่างที่ต้องการส่วนใหญ่ก็คือมันตึงในสามประมาณ สองสาม เดือนแรกตัวหมอเนี่ยร้อยไหมมิ้นมาแล้วนะที่เขาเคลมว่าอยู่ได้ปีหนึ่งอะสุดท้ายมันก็ไม่ขึ้นอันนี้ไม่ได้มาพูดว่าไหมอะไรไม่ดีนะเป็นเคสที่ไม่เหมาะกับการร้อยไหมแล้วไปร้อยเราก็จะไม่ได้สิ่งที่เราต้องการปัญหาเราอยู่ที่กระดูกเนี่ยวิธีแก้ก็คือต้องไปแก้ที่กระดูกก่อน